ควายค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรื่องแรกนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะ โชว์ขี่ควายสอนนักเรียนไถนากันดีกว่าค่ะ เป็นต้นแบบวิถีไทยชาวชัยภูมิ เรียกว่าสนุกสนานกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ นี่เป็นภาพที่โรงเรียนสะพังวิทยาคมค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในการเป็นต้นแบบการจัดการศึกษาตามแบบวิถีไทย ชาวชัยภูมิที่มีศักยภาพ จากในภาพเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ คือนายวิเชียรจันทรโนไทย และนายมนตรีชาลีเครือ นายกอบจชัยภูมิ ได้ร่วมกันขี่ควายค่ะอาจารย์
โอ้
ลงทุนเดินลงทุ่งนาแปลงสาธิตของทางโรงเรียนนะคะ เพื่อร่วมกันไถนา แล้วก็มีทั้งการถอนกล้าปักดำข้าวนำไปปลูกลงที่แปลงนาในโรงเรียนค่ะเป็นการสอนทำนาด้วยตนเองเลยนะคะแล้วในภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของเด็กๆจับปลาค่ะอาจารย์
เฮ้ย เด็กเด็กวิ่งไปทำอะไรครับ โอ้แข่งจับปลา
ใช่ทางโรงเรียนบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ลงไปจับปลาจับได้เท่าไหร่ก็เอากลับบ้านไปให้ที่บ้านทำอาหารเลยค่ะ
อือหือ
สนุกสนานมาก
เนี่ยดูท่าทางนี่จะคว้ากันเองนะคิดว่าเป็นปลาอ้าวเวลาเคยไปจับปลาในบ่อในบึงแบบนี้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราจับนี่บางครั้งเราไม่รู้นะแยกไม่ออกนะไปจับเอาขาเพื่อน
ค่ะ ใช่
<laughs> คิดว่าได้ปลาช่อนตัวใหญ่ พอยกขึ้นมาเอ้ามันมีตัวอยู่ข้างบน
ก็สนุกสนานกันไปนะคะ
เออ
เรียกว่าพอจับปลาไปแล้วเนี่ยก็ได้ปลากลับบ้านกันไปเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ด้วยนะคะพ่อแม่ก็ชื่นใจค่ะ มีปลากลับมาทำอาหารให้
เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เป็นวิถีธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็คนปัจจุบันเนี่ยนะโดยเด็กในเมืองนะในตัวเมืองในตัวจังหวัดหรือในกรุงเทพอย่างน้องเตยน้องแตงนี่จะไม่ค่อยมีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้
ค่ะ
นะแล้ววิถีชุมชนแบบนี้ตอนนี้ มีคนที่เขามาจำลองนะ อยู่บริเวณรอบๆกรุงเทพเนี่ยนะเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้
ค่ะ
เด็ก5 ขวบ6 ขวบเนี่ยถ้าผู้ปกครองไม่พาไปเนี่ยจะไม่ได้สัมผัสกับวิถีชนบทแบบนี้เลย
ใช่ จะว่าไปที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
นะ ครับ
ถือว่าเป็นจังหวัดที่รณรงค์ส่งเสริมเรื่องของวิถีไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะอาจารย์เพราะว่าเมื่อประมาณกลางๆปีเนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ก็มีเรื่องของรณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะ ได้นุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นวันพระอาจารย์พอจะได้ยินข่าวบ้างไหมคะ
อือหือใช่
ถือว่าได้รับ feedback ที่ดีมากเลยนะอาจารย์
โอ้ควรจะขยายผลไปทั้งประเทศ
ใช่ เพราะว่านอกจากที่จะได้เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้วนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็บอกว่าโหจำหน่ายผ้าพื้นเมืองได้ดีเลย
นะฮะ ครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็นวิถีคิดที่ต้องชื่นชมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะอาจารย์
อืม นุ่งสิ้นนี่นุ่งไปถึงข้อเท้าเลย
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าไม่ใช่นุ่งสิ้นนุ่งอะไรนะนุ่งสั้น
ค่ะ
สั้นไปจนเสมอหูไง <laughs> เห็นไหมที่ศิลปินก็ มาเต้นกันเนี่ยนะเราก็รณรงค์สวนทางเลยนะเพื่อรักษาวิถีไทยไว้ครับ
นิยมนุ่งกันค่ะ อืม ค่ะ มาดูข่าวของแตงกันบ้างนะคะ ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวกับควายเหมือนกันค่ะอาจารย์แต่ค่อน
เอ๊ะ